เฮ้ยโอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน วันนี้เราอยู่กันในช่อง TNP นะทุกคน แล้ววันนี้เราก็จะมา อยากแก้มือ Golden T มากเลยอะต้นไม้ทำพิษมาก เมื่อวานต้นไม้ยังทำพิษ เดี๋ยวก็ 10M เหมือนเดิมนะทุกคน จะมาลองดูหน่อย เบ็ดแสน ก็มีโค้ดแจกแล้วนะทุกคน คลิปนี้เหมือนเดิมนะทุกคน ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเกม ดัมมี่แลนด์เป็นเกมเล่นฟรีนะทุกคนไม่เกี่ยวกับเว็บพนันนะครับผม โอเค ผมอยากเล่นมากแล้ว ไปเลยดีกว่า ไม่ไหว ไม่ไหว อ้าว อืด อย่าอืด โอเคมาละ ปื๊ด มา ได้100หมุนนะทุกคน ก็10หมุนมันเท่ากับ1ล้านปะ ไป 100หมุน สุดท้ายของอาทิตย์นี้ แล้วมาเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะทุกคน โอเค ไป มาเลยมา โอ้โห นึกว่าดอกแรกจะมาเลย 9มาก่อนนะทุกคน 10ต่อ K1 ยังไง ทำไมมันอืดๆ โอเคได้2ช่องมีเปล่า ได้9คูณ5ไปก่อน โห ไม่ต่อด้วย สาได้ Y 2แถว A มาเต็มระบบ แต่ก็ยังน้อยอยู่ โอเค ได้ Y มาเป็นคูณ2แล้วทุกคน ขอคิวช่อง3ได้ไหม ไม่มี ขออะไรไม่เคยปรารถนา ไม่เคยสมหวัง โอเค ขอ10ช่อง2 ไม่ก็คิว โอเค ดีมาก แต่10 J3 ยังไง 10 มาก่อน J3 ทำไมมันจ่ายแต่ตัวน้อยๆ ขอแพงๆบ้างเลย นี่แบบ100,000บาทนะ ไม่สิ 100,000 ชิป ต้องพูดอย่างนี้ คลิปผมติดลิขสิทธิ์เกือบทุกคลิปเลยว่ะ ตั้งแต่เอาเพลงเข้าอ่ะ ตั้งแต่เปิดเสียงเนี่ย หรือว่าผมต้องใช้เป็นเพลงอื่นวะทุกคนที่มันไม่มีลิขสิทธิ์ โอเค ได้ Y มาคูณ30 จัดไปที่ 75,000 โอเค หวานเจี๊ยบ คูณ8 นะทุกคน 1,600,000 แล้วไงต่อ ขออีกดอกหนึ่งได้ไหม ขอสวยๆ สวยๆ คูณ20 มาแล้วอ่ะ ดูเหมือนว่าเราจะได้กดต่อนะทุกคน ขอฟรีเกมเลยได้ไหมอ่ะ อยากเห็นโบนัสแล้วอ่ะ คลิปที่แล้วก็ไม่ได้เห็นอ่ะ คลิปที่แล้วผมไปเล่นนอกรอบนะทุกคนก็ มันก็ไม่จ่ายหรอก แต่ฟรีมันเข้าแบบว่าเบ็ดพันอะไรเงี้ย มันน้อยนะทุกคน ต้องกดเบ็ดแสนแล้วถ้ามันมาจริงๆก็น่าจะลืมล่ำอยู่ เอ้ยอยู่เอ้ยเบรกเบรก อย่าทำให้พี่เป็นอย่างนี้ จ่ายอีกรอบนึงจะได้ลุ้นสวยงามพระราม8คูณ10ไป โอ้โห อะไรกันเนี่ย ฟรีเกมยากเกิน เอ้ย มา ลงมาแล้วอย่างเงี้ย เบรกอีท นายไหลเวอร์เกินอ่ะ อ้าวมาแล้วดิอย่างเงี้ย สวยงาม สวยงาม เบ็ด100,000ได้เห็นกันแล้วนะทุกคน ขอบึ้มบึ้ม มาก่อน เดี๋ยว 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 โอเค หุ้ย ตกใจหมดเลย ซองทองไป โอเค ได้ซองแดง ซองทอง ซองแดงอีกอันนึง ซองแดงอีกอันนึง จะได้เป็นซองทองสักที ซองแดง ซองทองเลยก็ได้ เร็ว โอ้โห มา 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 มาก่อนก็ได้ โอ้โห อะไรอ่ะ เกิน 2,400,000 เอง น้อยไป ได้เห็นทั้งทีแล้วทำแบบนี้แล้วหน่วงด้วย K Q 2มี Y แต่ไม่มีตัวจ่าย A1 ไป งึด เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ ได้10อยู่นะทุกคน คูณ3ได้9ด้วย โอเค จะไปที่ 75,000 ได้ K ต่อ คูณ5เป็นคูณ8นะทุกคน ยังไงต่อ โอเค โอ้โห แม่งไม่รู้จะลุ้นอะไรเลยวะ เบ็ด100,000มันก็พอดีแล้วนะกับทุนแบบนี้ มันไม่ได้แย่นะทุกคน แต่ถ้าเรากดเบ็ดมากกว่านี้มันจะเป็นการดูดตังเรามากกว่า ถ้าเรามีสัก100 ล้าน ก็กดได้ ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว แต่เราไม่ค่อยมีอะดิ นานๆที นานๆเลยอะ 10 มา โอ้โห J กับคูณ3ปึ้ม 45,000 45,000นี่ยังไม่ได้ครึ่งของทุนไอ้ของเบ็ดเลยนะ แล้วก็ไม่จ่ายมีวายลงมา เกตเตอร์อีกรอบหนึ่งได้ไหม ขอให้มาแก้หน่อย 50,000 ละ เหล็ก 22 หมุนนะ ต้องเข้าอีกรอบหนึ่งนะ 22 หมุนนี่ต้องเข้านะ ต้องมานะ ขอกำไรบ้าง ขอกำไรบ้าง คูณ1จะบ้าตาย อ่ะ คูณ3ก็ไม่ได้แย่ ยังไงต่อกับคูณ6 โอเค แล้วมันก็ไม่ไหลเหมือนเดิม ต้นไม้ขึ้นมาดิ ฟึ้ง เคอยู่นะทุกคน คูณ3 10 10 ช่อง3ได้ไหม เหลือ 8.4 แล้ว 8.2 แล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าผมเล่นไพ่สม10ดีกว่า อยากเล่นไพ่สม10ทำคลิปบ้าง คุย ถ้ามานะ แต่ก็ได้แค่เกือบ โอ้ย เหนื่อยเกิน คูณ1อย่าบ้าตาย เน็ตยังหน่วง ปึ๊ะ 2ตัว ขอลองหน่อยนะทุกคน เฮ้ย จ่ายผมหน่อย จ่ายผมหน่อย ได้10กับคูณ5 100,000 คูณ15 โอ้โห ไม่มาหน่อย จะเป็นได้เป็นคูณ30 แล้วก็ดอกหนึ่ง อันนี้เป็น โอ้ย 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 วาย วาย ขอวายก็ต้องได้วายสิครับ 2 ล้านจัดไป ขอกดเองนะทุกคน ได้เจอยู่ขอ A ได้ไหม A แถว2 A แถว2 A แถว2 อื้อหือ ทำไมมันยากจริงๆเลย เออ ไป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  มามา มา ต้องมาแล้ว เบรกอีท เบรกอีท เบรกลงมาก่อน เหยียบเบรกได้แล้ว ต้องเปลี่ยนผ้าเบรกให้นะเราเนี่ย เจมา ขอ K1 สวยงาม ขอ 12 ได้ไหม Q1 สวยได้ Q ขอ 12 A1 หมดคำจะพูด 100,000 คือจะให้ดอกละแสนจริงๆเลย ไม่ว่ากัน 50 หมุน อยากเห็นฟรีเกมอีกรอบหนึ่งได้ไหมอะ ทำไมคนอื่นเขาแตกกันรัวๆเลยวะ ทำไมเราเป็นแบบนี้วะ <laughs> ไม่เข้าใจ งงกับตัวเองนะทุกคน เบย 900,000 อะไรเนี่ย น้อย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  น้อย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  เนี่ยให้ดอกละล้านแบบตึ้งตึ้งตึ้งลงมานี่ก็ไม่น่าเกลียด แต่แบบนี้มันน่าเกลียดเกิน A1 Y ก็ได้ มาเลย กลัวอะไรวะ เนี่ย เอาอะไรไปจ่ายฮะ มันไม่มีตัวเนี่ย เหลือ2แล้วนะ 2.3 แล้วนะ 2.2 แล้วนะ มาเหอะ มาทองอะ ยากว่ะทุกคนเกมนี้แม่ง รู้สึกว่ามันแตกยากกว่าเกมอื่นๆ แต่ก็ไม่เท่ากับมาเฟียว่ะทุกคน มาเฟียแม่งเอาผมทุกบาททุกสตางค์ เกมใหม่แต่ละทีไม่เคยจะได้กับเขาเลย หรือว่าแบบว่ามันเข้าแล้วเราต้องทำเลยวะ เราต้องเล่นเลยอะอุ้ย น่าเกลียดเกินพี่ ฟรีเข้ารอบเดียวเองอะ 10 หมุนสุดท้าย เนี่ยดูดิ คนเขาแตกกันลืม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 ดูนี่ ตัดภาพมาตรงนี้ อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น อ่ะ 4หมุนสุดท้ายยังไง ลงมา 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 อย่าลีลาว่ะ 2หมุนสุดท้าย มันได้ J อยู่ ขอ A ขอ10สวย ขอ A ช่อง1 ขอไอ้นี่ด้วย ช่องเนี้ย ขอไอ้นี่ช่องนี้ ช่อง3 4หมุนสุดท้าย 2หมุนสุดท้ายยังไง 1หมุนสุดท้าย ป่ายจบ ดูดิ ฟรีเกมจะเข้าปะ ก็จบ อ้าว มาทำไมอ่ะ มาทำไม เอ้า มาเฉยเลย อะไรเนี่ยงง อ่ะ ปล่อยแม่ง ไม่ลุ้นแล้ว อ่ะ อีก2หมุน โอเค ตามนั้นแหละ อ่ะ กดเบ็ดหมื่นไปเลยแล้วกัน จะได้หมดหมดไป โอเค เอาเลข10,000อ่ะ โอเค ไป จบดูโค้ด เครียด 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 แล้วก็เครียดอีกแล้วนะทุกคน เสียใจว่ะ โห อะไรอ่ะ กดเข้าให้ไว รู้ว่าทุกคนอยากได้ รอสิ่งนี้มานานใช่ไหมล่ะ โค้ด ตัวอักษรแรกก็คือตัว D นะทุกคน เอา D H 94 94 D S S X D S S X นี่นะทุกคน Double S S D H 94 D S S H H อ่ะ X ไป บึ้ม 50,000 โอเคทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะทุกคน โอเค เล่นไม่เคยแตกเลย เดี๋ยวรอบหน้ามาแก้มือใหม่แล้วกัน เอาไว้อีกนานๆ นานๆเลยอ่ะ เพราะว่าอาทิตย์หน้าผมจะเล่นไพ่สม10นะทุกคน โอเคก็ลาดีกว่า สำหรับวันนี้ขอสวัสดีครับ ไปแล้วนะ